ระดับในของเจ้าหน้าที่ของกรมประมงต่างหากที่ทำให้เกิด วันนี้ขึ้นมาได้เพราะว่าเขาเกษตรกรเองเขาก็มองเราเราก็มองเขาแต่เราต้องทำให้มากว่าเขาเนื่องจากว่าเขาคือเป้าหมายของเรา เราไม่ได้เป็นเป้าหมายของเขาแต่เกษตรกรเนี่ยคือเป้าหมายของเจ้าหน้าที่ทุกคนเลยที่เราจะต้องไปพัฒนาเขา หญิงถ้าเขาเองมาห้าสิบเราไปห้าสิบมันก็จะได้ครบร้อยเร็วนะคะ เอ่อโครงการที่ทางน้องเนี้ยจะแนะนำให้รู้จักว่าน้องม่องคนเนี้ยขึ้นไปก็จะทะเบียนมาปีที่แล้วนะคะปีย้ายมารับหน้าที่ไม่ไหม ก็ขึ้นไปก็จะทะเบียนเลยก็นั่งพูดคุยกัน เลยมีความเชื่อเด็กคนนี้อายุยี่สิบว่าว่าเองแต่ว่าความคิดของเขาคือเขาคิดกับบ้านเกิดและคิดพัฒนาบ้านตัวเองปีก็เลยบอกว่าเดี๋ยวปีตามไปเลยว่าน้องอยู่ตรงไหนก็ตามไปเลยจนว่าเอาปลาไปปล่อยอ้างเด้งๆที่เขายกขึ้นมาเลยตัวเป็นโลโลเป็นปลาดีๆให้ไปจากที่พ่อเอาให้ผีมาผีก็ให้ต่อไปว่าเอาไปเลี้ยงน้องเหมาเลยวันนี้ผีให้ปลาเขาก็เอาไปเลี้ยงจนวันนี้เราก็เห็นว่าปลาตัวนั้นยังขึ้นมาเลยเห็นอยู่เลยอันแสดงถึงความสำเร็จที่ผีมองเห็นว่า ถ้าเขาทำจริงเดี๋ยวเราก็ทำจริงคนจริงกับคนจริงพบกันเนี่ยมันก็จะเกิดผลงานขึ้นมาจริงๆก็วันนี้ปีก็เสียแล้วแต่วันนี้ปีมาเล่เรื่องการขึ้นทะเบียนบ่อเนื่องจากว่าปีนี้ข้อว่าเป็นไปได้ไหมอำเภอจุฬาภรณ์กับอำเภอชะอวดเราก็เปล่งใหญ่ เราข้อให้เขาขึ้นมาเป็นแปลงใหญ่เหตุผลที่เป็นแปลงใหญ่เพราะว่าถ้าว่า เออแปลงใหญ่นี่เขาเรียกว่าการทำการอัจฉริยะถูกไหมเราอยากยกพวกเขาที่ว่าตั้งใจอยากจะทำงานให้มันเป็นอาชีพที่ เสริมรายได้ให้มากว่าราคายางที่มันตกต่ำให้เขาได้ผลผลิตจากการเลี้ยงโดยว่าลดต้นทุนก็ดีหรือว่าเลี้ยงแบบทุกสุขลักษณะแล้วก็ทำตามระเบียบของทางรายการให้ถูกต้องเนี้ย ทำมันปรือมั่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกว่าไปเรื่อยๆถึงตรงนี้พี่มองว่าอำเภอชะอวดอาจจะเป็นต้นแบบอำเภอจุฬาภรณ์อาจจะเป็นต้นแบบในเรื่องของกลุ่มกลุ่มต่างๆซึ่งกลุ่มพวกนี้ตอนนี้เราก็กำลังก่อร่างสร้างตัวให้เขาขึ้นมาเป็นกลุ่มที่จดทะเบียนโดยสหกรณ์มาจดทะเบียนให้ถูกต้องเป็นนิติบุคคลมีกรมตรวจบัญชีสหกรณ์มาปิดออบดุลมาช่วยช่อนในการลงบัญชีมีกรมส่งเสริมสหกรณ์มาห้างบประมาณสนับสนุนในเรื่องของดอกเบี้ยต่ำมีธกสเข้ามามีออมสินเข้ามาตอนนี้หน่วยงานต่างๆวิ่งเข้ามาใส่พวกเรานะคะเพื่อที่ว่าเขาเห็นว่าพวกเรานี่ก็คือเป็นคนที่ว่าสามารถที่จะพัฒนาได้แล้วก็ตอนนี้ที่ว่าปี อย่างเกษตรเลยยังไม่ไปไหนก็เพราะว่าจะตั้งเข้าไว้เป็นกลุ่มเกษตรกรที่ได้ขึ้นทะเบียนโดยผู้ว่าราชการจังหวัดจดทะเบียนให้ถูกต้องให้เรียบร้อยเพื่อที่จะพร้อมที่จะให้ใครก็ตามที่เข้ามาเพื่อที่จะช่วยเหลือส่งเสริมนี่พวกเขาจะได้มีความพร้อมค่ะก็ฝากกลุ่มนี้ไว้ให้กรมประมงนะคะว่าอย่าอย่าทิ้งนะอำเภอจุฬาภรณ์กับอำเภอชะอวดตอนนี้จุฬาภรณ์นั้นมีประมงอำเภอคนไม่ระบุชื่อมาเรียบร้อยแล้วอย่างอาจจะไม่รับหน้าที่ในตำแหน่งที่แต่ว่าของอำเภอชะอวดอาจจะรอสักเดือนสองเดือนพี่ก็คงจะไปไหนไม่ไกลเพราะตอนนี้กำลังเออเอา เอาสินค้าเข้าลาซาด้าเพื่อที่จะเปิดตลาดให้เขาอีกทางนึงนะก็ขอบคุณค่ะ ค่ะ
เป็นไงบ้างคะขอขอฟังเสียงว่าที่ประธานกลุ่มแปลงใหญ่ด้วยนะคะ
อ่า เชิญค่ะพี่ประนอมตรงนี้ค่ะ
ฟังแล้วมีความหวังไหมคะเชิญค่ะ
มาทักทายหน่อยมาทักทายหน่อย มาทักทายกลุ่มหน่อย
ไม่สองอันกับ
หัดจับไมค์เยอะๆ
เชิญนะคะ
ต่อไปต้องพูดบ่อย
พี่ประนอมนะคะ ค่ะ
คุณจะเล่นเกม
แรงไปเลยค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผมประนอมนุเกี้ยวครับ ก็ เอ่อ ผมก็ได้สนับสนุนในในในกลุ่มของเราเพื่อ ต่อยอดไอ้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 ถึง ที่ความต้องการ แต่ผมเร่งได้จะเร่งเปลี่ยน ยังไงน้องเกียร์ทักคุยกับ กับ
โอเคนะคะอ่า เป็นยังไงบ้างคะแนวคิดทั้งหมดที่ได้รับมาจากทุกท่านที่มาเยี่ยมดูงานวันนี้ค่ะ
อ่า ขอบ ขอบคุณทุกท่านนะครับได้ในส่วนของ จุดแนวประกาย
ค่ะ
ได้ทั้ง อ่า
ได้เป็นทั้งผู้ให้นะคะผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่
<laughs> ที่ที่ เรา พยายามทำกันถึงจุดนี้เนี่ยบางทีจุดเริ่มต้นมันมาจากจุดเล็กๆนี่แหละครับ เราแค่มีสวนปาล์มสวนปาล์มเราราคาต้นทุนมันถูกอยากมีรายได้เสริม ก็เลยไปมองเออทำอะไรดีก็ไปเจอพี่ประมงเจอประมงก็บอกว่าไปอบรมไปอบรมเอาไปอบรมไปอบรมก็ไปเจอ ไอเดียไปไปถึงอบตอนทำประมงใหม่ๆนี้ไปเรื่องปลาใหม่ๆนี้กลัวขาดทุนนะครับ ก็เลยไม่คิดจะทำเป็นจริงๆจังๆบ่อใหญ่เราได้เศษอาหารเราก็เลยไม่ได้ซีเรียสแต่เพราะว่าต้องลงทุนเนี่ย เราเลยต้องมีความ กดดันมากที่เรียนรู้แล้วเราจะทำไหมนะเราจะทำไหมนะ จนวันที่ไปอบรมเลี้ยงปลาไปอบรมเลี้ยงปลาปั๊บมันเหมือนกับว่าเราได้องค์ประกอบมาเพิ่ม เรามีความคิดว่าที่ดินหนึ่งไร่ใช้งานยังไงให้ได้สามไร่ เราเลยมองว่าสวนปาล์ม ถ้ามีปลามาอยู่มันก็ไม่ได้เกะกะต้นปาล์ม แถมน้ำจากต้นจากเลี้ยงปลา บวกขี้ของปลากลายเป็นปุ๋ยให้ปาล์มด้วย นะครับ นอกเหนือจากพอได้ปลามาแล้ว บางทีก็มานั่งคิดว่าขี้ปลาเศษปลาหัวปลามาแปลเป็นน้ำปลาได้ต่อไปมันก็จะกลายเป็นธุรกิจที่สองที่สาม ฉะนั้นความตั้งใจของเราที่ดินหนึ่งไร่ทำยังไงให้ได้ผลประโยชน์สามไร่สี่ไร่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องไกลเกินเอื้อม แต่นั่นแหละครับ การทำแต่ละอย่างเนี่ยมันมีเรื่องของอ่าจุดคุ้มทุนในเมื่ออะไรที่มันเป็นจุดคุ้มทุนหรือเป็นอุปสรรคอยู่เราก็ต้องมองข้ามมันไปให้ได้ อาหารปลาดุกต้นทุนอาหารแพงอ่าสร้างอาหารขึ้นมา อะไรที่มันเป็นเรื่องยาก ในฐานะที่ว่าเป็นเกษตรกรคนหนึ่งเราไม่ได้โทษเกษตรกรคนอื่นว่าเขาไม่จริงจัง ทำไมเขาไม่ไปอบรมแล้วทำไมเขาไม่ทำ เรากว่าจะได้รู้ว่าที่ไหนมีอาหารประเภทไหนเอามาทำอาหารได้มันต้องขับรถไปหามันต้องขวนขวายมันต้องเป็นต้นทุนมันเป็นค่าใช้จ่าย ฉะนั้นเกษตรกรแต่ละคนเนี่ยเขาพร้อมไม่เหมือนกัน เมื่อเขาพร้อมไม่เหมือนกันอย่าโทษว่าเขาไม่จริงจัง เขาก็อยากลดต้นทุนแต่เขาไม่มีจุดนับหนึ่ง เมื่อเขาไม่มีจุดนับหนึ่งเนี่ย ในเมื่อเรามีความพร้อมกว่าเราจึงเป็น จุดนับหนึ่งให้ทุกคนได้เราก็อยากจะเป็นจุดนับหนึ่งให้ทุกคนในเมื่อเรานับหนึ่งสองสามไปได้แล้วเนี่ยเราเชื่อว่าสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเขาอาจจะนับได้ดีกว่าเรา นะครับ วันนี้เราออกแบบอาหารเราออกแบบเครื่องจักรเราออกแบบวิธีการเราหาแหล่งอาหารให้เขา วันที่ต้องใช้สองมือทำ อย่าลืมว่าอย่างที่พี่เขาบอกมาถึงเวลามันไม่สามารถที่จะผลิตให้เพียงพอกลุ่มได้ ฉะนั้นเราก็ต้องเรียนแบบปตท.ครับอย่าหวังความสำเร็จถ้าทำอยู่คนเดียว นะครับ ฉะนั้นสู้คนเดียวอย่าหวังความสำเร็จนะครับในปตท.เขาว่าไว้ในโฆษณา ฉะนั้นเราก็เลยมานั่งมองว่า วันหนึ่งถ้าเราอยากเติบโตเราอยากแข็งแรง เราต้องตัดความเป็น ความเป็นอัตตาความเป็นตัวตนของเราออก นั่งคิดว่ายังไงให้กลุ่มเราโต ถ้ากลุ่มเราโต แทนที่เราจะต้องวิ่งหาตลาดตัวลำพังเดี๋ยวทั้งกลุ่มช่วยกันหาตลาด แทนที่เราจะหาแหล่งพันธุ์อยู่คนเดียวเดี๋ยวทั้งกลุ่มก็ช่วยกันหาให้ แล้วเราก็จะโตไปด้วยกัน ฉะนั้นในมุมมองของความสำเร็จที่จะหวังในอนาคตก็คือขอให้เราเนี่ยรวมตัวกันให้ได้รวมกลุ่มกันให้ได้ เริ่มนับหนึ่งไม่ได้เดี๋ยวช่วยนับให้ ช่วยกันนับเดี๋ยวมันจะถึงถึงล้านเองครับถึงร้อยล้านพันล้านได้ครับ มันไม่ไกลหรอกครับนับคนเดียวนับหนึ่งสองสามครับแต่พอนับกันทีละ ถ้าคน ล้านคนช่วยกันเขียนเลขอะครับ อ่ะคนพันคนเขียนเลขกันคนละสิบตัวมันก็ได้หมื่นได้แสน นะครับ คนคนเดียวเขียนล้านนึงนี่เขียนเยอะมากนะครับหนึ่งสองสามสี่แปดเก้าสิบเนี่ย แต่ถ้าคนหลายคนช่วยกันเขียนเนี่ยเลขล้านตัวเขียนแป๊บเดียวครับ ฉะนั้นความสำเร็จอยู่ที่เรารวมตัวกันให้ได้ กอดคอกันให้ได้ แล้วก็ยอมรับสภาพเหนื่อยด้วยกันสู้ด้วยกันสำเร็จด้วยกันนั่นคือจุดมุ่งหมายที่เราอยากได้ สูงสุดนะครับฉะนั้นมาถึงวันนี้ ก็ยัง มองว่าอนาคตเราจะ กอดคอกันด้วยวิธีการไหนงั้นตอนนี้ที่ทำมาเนี่ย ผมถือว่าเป็นความซาบซึ้งใจนะครับที่หน่วยงานพี่กัญญารัตน์ ทั้งส่วนของประมงส่วนของน้องนัทส่วนของผอลงมาช่วยจนเราสามารถ เกาะกลุ่มกันได้ขนาดนี้ขอบคุณน้องม่องนะครับที่เข้ามา เป็นธุระรวมกลุ่มกันตอนนี้นะครับเรื่องที่ผมทำไม่ได้เนี่ยกลุ่มทำได้นะครับโอเคครับฝากด้วยครับผม
ครับขอบคุณครับ